มาวันนี้เราจะมาบอกวิธี คืนเงินของ TikTok ที่เราสั่งของไปแล้ว แล้วจ่ายเงินไปแล้ว แล้วไม่รู้วิธีคืนเงินยังไง มาเดี๋ยวเราจะไปบอกกัน
ครั้งแรกเข้ามาที่โปรไฟล์ แล้วเลือกที่คำสั่งซื้อของฉัน 2 แล้วก็เลือกที่ปุ่มวิธีชำระเงิน 3 เลือกที่ปุ่มจัดการได้เลย 4 ก็จะมีให้เลือก 2 แบบ ก็จะมีธนาคารกับ True Money ส่วนครั้งนี้เราจะเลือกที่ True Money 5 กรอกเบอร์โทร True Money ที่เราผูกกับแอป True Money ได้เลย พอเราเชื่อมบัญชีเสร็จแล้ว เราก็มาที่สินค้า แล้วกดที่ขอคืนเงินได้เลย แล้วก็รออนุมัติไม่เกิน 1-2 วัน ใช้เวลาไม่นานเงินก็เข้ามาแล้ว